<laughs> สงสัยครับว่าวันนี้ถ้ายังเล่นอยู่คงต้องเจอกันทั้งคืนนะครับโอเคมา เดี๋ยวก็เจอครับ rate ของคุณวูฟขึ้นมา เป็น 1,500 แล้วนะครับในขณะที่ผม 1,540 ครับ ขยายจอ turn แรกกัปตันอเมริกาออกก่อนครับ แม่ ลุงนี้ไม่น่าเอาควิกซิลเวอร์ออกเลยครับ ไม่เป็นไรครับยังไม่เสียหายเท่าไหร่ครับ ต้องเก็บเอเย่นก่อนครับถ้าเราไม่ได้เอาควิกมาเพราะว่าเราจะผ่านไปเก็บเจไซล็อกได้ก็ต้องเก็บเอเย่นก่อนครับเพราะเอเย่นยืนขวางอยู่ครับ แม่เลือกโจมตีไม่ถูกเลยครับเพราะว่าจะเล่นอะไรก่อนดีงงครับเจอแมตช์เมื่อเย็นไป เริ่มขยงแล้วครับแม่ ยังไงก็ต้องไม่มีตัวที่มา โจมตีเป็นแบบ stealth mode นะครับเราก็ต้อง ฆ่าเอเย่นฝ่ายตรงข้ามไม่ได้ก่อนครับถึงจะผ่านไปเก็บอีเจไซล็อกได้ครับ โอ้โหใจเต้นตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับ ไม่เคยอยู่กับร่องกับรอยครับตอนนี้ครับ แม่ไม่รู้ว่าเจ๊เอ็มม่าแกจะดุเหมือนเมื่อกลางวันหรือเปล่าครับ แม่บีบหัวใจครับ ช่วงนี้พาไปมุกไว้เธอออกนี่ไม่ต้องสงสัยครับ แม่แพ้มา2 ครั้งแล้วครับมันหลอนครับ ใส่คิกเทปครับไม่โดนครับรอบนี้ครับ เจ๊เคเบิลใส่พิวครับโอ้โหอีไซล็อกเขาอีไซล็อกเขาอีไซล็อกเขาซ้ำครับ ไม่เป็นไรครับเพราะว่าโดนเอฟเฟกต์ท่า2ของเคเบิลครับทำให้แบบว่าความแม่นลดลงเยอะครับ เห็นไหมครับเตะกัปตันยังไม่โดนเลยครับโอ้โห รอบนี้นำครับคะแนนนำครับรอบนี้แม่แต่จะโดนน็อกปลายยกหรือเปล่าไม่ทราบครับ น่านโอ้โหของที่ผมกลัวมากครับหนึ่งใน item ที่ผมกลัวมาก คัมภีร์ลบ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็น buff เรียบร้อยครับเกมจะพลิกแล้วครับ ว่าออกมามันต้องมีการรุมกระทืบครับ เปิดด้วย Psychic Tape ของเจเอ็มมานะครับ แล้วก็ตามด้วยเอเย่นฝ่ายตรงข้ามครับเอเย่นของคุณวูฟครับ โอ้โห เกมจะพลิกหรือเปล่าครับ โอ้โหแล้วใครตามมาซ้ำอีกคนนี้กับตันไปนะครับ แม่ซ้ำกันสองคนเลยครับ แม่ ก่อนซ้ำครับขอกูส่วนทีนึงครับ โอ้โหไม่ให้สวนนะครับโอ้โห ไร้กาจจริงๆครับไร้กาจมากครับ โอ้โหคิดอะไรไม่ออกแล้วครับเนี่ย โอ้โห ถ้าไซล็อกเข้ามาซ้ำนี่ตายเลยนะครับ ถ้าโดนนะครับ แต่ยังว่าครับ เคเบิลนี่มีทางเลือกไม่มากครับ โดนไมเกรนของเจเอ็มมาไปแล้วก็ต้องออกไปสู้อยู่ดีครับ โอ้ไม่รู้คุณวูฟแกเก็บอะไรไว้หรือเปล่าครับ ถ้าเก็บไว้นี่ ถึงขั้นแย่กันเลยครับโอ้โหเจ๊ไซล็อกครับถ้าติดคอมิกนี่คุณวูฟชนะครับเร็วเรียบร้อยครับ นะ แม่แพ้ไปอีกจนได้ครับเพราะว่าบัคเขามี power ช่วยไว้ใน ยกสุดท้ายครับ โอเคครับเจอกันคราวหน้าก็วันนี้เจอกันทั้งคืนก็อ่านกันทั้งคืนแล้วครับ สวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามชมครับ